สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ใครที่กำลังมองหาเครื่องเป่าลมอยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับของTANZUเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับดียังไงนี่นะฮะเขาจะมีเอ่อตัวปรับด้วยนะครับ เราปรับได้นะครับ ถึงกี่ระดับนะฮะห้า นะครับหก นะหกระดับดูเสียงนะ ใช่ไหมฮะระดับหกนี่คือแรงเป่าอะไรได้มั่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่านะครับรถมอไซค์ล้างมาใหม่ๆนะ เป็นไงฮะ นะครับ เป่าอะไรได้อีกเดี๋ยวผมพาไปชมครับ เห็นต้นไม้ไหมครับ แรงมากฮะ เป่าสบายเลย ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ